วันนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับระบบเทรดกันหน่อยเนาะหลังจากที่น่าจะสักประมาณเกือบ 2 เดือนได้แล้วล่ะนะครับที่ทาง Official เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบเทรดใหม่ จากเดิมนะครับที่การเทรด 1 ครั้งเนี่ยเราจะต้องใช้วัตถุดิบ 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือการ์ดที่เราจะเอาไว้ใช้เทรด อย่างที่ 2 ก็คือ Trade Token นะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือ trade stamina ใช่ไหม แต่จากประกาศล่าสุดซึ่งก็นั่นแหละครับ ประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะฮะ เขาได้บอกเอาไว้ว่าเขาจะทำการปรับเปลี่ยนนะครับ ตัดระบบ Trade Token ทิ้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้เป็น Shinedust แทน Shinedust คืออะไร Shinedust ก็คือแต้มที่เราเอาไว้ใช้ในการทำเอฟเฟกต์การ์ดนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากเราต้องการที่จะทำเอฟเฟกต์การ์ดเนี้ย เห็นไหม มันก็จะมี Shinedust บอกว่าเรามีประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งนั่นแหละ ตรงเนี้ยต่อไปเนี่ย นอกจาก ค่า Shinedust นี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการทำเอฟเฟกต์การ์ดแล้ว ก็จะเอามาใช้ในการเทรดการ์ดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีการพูดคุยกันเอาไว้เนาะว่าหลังจากที่ระบบมันทำการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย ตัว Trade Token เนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็น Shinedust โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งหลายคนก็รู้สึกว่า แต่ว่ามันแปลกๆนะ มันจะเทรดในอัตราส่วนประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมหลายๆคนก็เป็นกังวลตรงนี้ แต่ล่าสุดเนี่ยก็มีข้อมูลอัปเดตนะครับจาก Pokemon Zone นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเอามาจากไหน แต่ว่าคิดว่าก็น่าจะเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ คือเขาได้มีการบอกเอาไว้นะครับว่าไอ้ระบบ Trade Token เนี่ยจะถูกอัปเดตในช่วงสิ้นเดือนนี้ก็คือ 29 กรกฎาคมนะครับ แต่ว่าตัว Trade Token เนี่ยมันจะไม่ถูกปรับเปลี่ยนไปเป็น Shinedust แบบอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าผู้เล่นเนี่ย สามารถที่จะ เลือกนะครับในการที่จะปรับเปลี่ยนโทเค็นเนี่ยได้ตามใจชอบเลยนะครับ โดย1โทเค็นเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนไปเป็นแพ็ค Hourglass หรือว่าเป็นนาฬิกาที่เอาไว้ใช้เปิดการ์ดก็ได้นะครับ แต่ว่าจะสามารถ แลกได้มากสุดเนี่ยเพียงแค่ 60 ครั้งเท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าหากตอนนี้เนี่ยเรามี Trade Token นะครับเป็นจำนวน 1,020 เราจะสามารถเอาไปใช้แลกนาฬิกาสำหรับเปิดซองการ์ดเนี่ยได้เป็นจำนวน 60 นาฬิกานะครับ <laughs> ซึ่งจริงๆมันก็ค่อนข้างน้อยเนาะเพราะว่า 12 นาฬิกาเนี่ยเปิดได้ 1 ซอง นั่นหมายความว่าเราก็จะสามารถเอา Trade Token เนี่ยไปใช้แลกนาฬิกาสำหรับเปิดซองได้เป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ 5 ซองนะครับตีกลมๆนะฮะก็ประมาณนั้นแหละประมาณ 4-5 ซองไม่ถึง 6 ซองนะครับ แล้วแต้มที่เหลือนะครับ เอาไปทำอะไรก็อย่างที่เขาบอกตอนแรกเลย ก็คือเอาไปแลก Shinedust ซึ่ง1 Trade Token เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนไปเป็น Shinedust เนี่ย 10 อันนะครับ 10 Trade Token นะครับ ก็จะเอาไปเปลี่ยนเป็น Shinedust เนี่ย 100 อัน แล้วก็ 100 Trade Token เนี่ย ก็จะสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็น Shinedust ได้ 1,000 อันนะครับ ก็คือ ถ้าตอนนี้เนี่ยผมมี 1,000 อันเนี่ย ก็ได้ Shinedust มาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่ว่า ครั้งที่แล้วที่เรานั่งวิเคราะห์กันเกี่ยวกับเรื่องการเอา Shinedust มา เป็นแต้มที่เอาไว้ใช้ในการเทรดเนี่ย เราไม่ได้วิตกกังวลกันหรอกว่าสุดท้ายแล้วว่า Trade Token เท่าไหร่ถึงจะสามารถแปลงไปเป็น Shinedust เท่าไหร่ ซึ่งเอาจริงๆนะตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะครับ แต่ที่เราเป็นกังวลกันจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นจำนวน Shinedust เท่าไหร่ ที่จะเอาไว้ใช้ในการเทรดการ์ดมากกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะเทรดการ์ด3ข้าวหลามตัดต้องใช้ Shinedust ประมาณเท่าไหร่ หรือว่าถ้าจะเทรดการ์ด4ข้าวหลามตัดต้องใช้ Shinedust ประมาณเท่าไหร่ อันนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลกัน เพราะว่ากลัวว่ามันจะใช้ค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่า Shinedust เนี่ยมันเป็นค่าที่หาได้ค่อนข้างง่าย จากการเปิดซอง จากการเล่นอีเวนต์นะครับ เปิดซอง promo เนี่ยก็ได้เหมือนกัน ซึ่งส่วนนี้เนี่ยอาจจะต้องตามอัปเดตกันต่อไปนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนอยากรู้ก็คือ ใน ประกาศครั้งนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการแบบพูดเปรยๆไว้เนาะว่ากำลังแบบหารือกันอยู่ว่าจะทำการแบบ เปิด ให้เราสามารถเทรดการ์ดในระดับที่สูงขึ้นได้นะครับ หลายๆคนก็คาดการณ์ไว้ว่าน่าจะเป็นการ์ด2ดาวหรือเปล่าใช่ไหม แต่ว่า <laughs> ไม่รู้สิ ณ ตอนนี้ผมแอบรู้สึกว่า น่าจะเป็นแบบว่า การ์ด shiny 1ดาวนะ อันนี้ผมเดานะ ถ้ามันจะเปิดจริงๆนะ คิดว่าน่าจะเป็น shiny 1ดาว ส่วน การ์ด2ดาวกับการ์ด shiny 2ดาวเนี่ย คิดว่าน่าจะยังเทรดไม่ได้ในเร็วๆนี้หรอก ถ้าให้ผมคาดการณ์นะ ถ้ามันจะเทรดได้จริงๆอ่ะ คงจะเทรดได้ในตอนที่ หมดช่วงซอง A แล้วอ่ะ แบบว่าขึ้นไปเป็นซอง B ทุกวันนี้เรายังอยู่ซอง A นะ ซอง A1 A1A ซองA2 A2A A3 A3A A3B อะไรอย่างเงี้ย เรายังอยู่ในเซต A อยู่ นั่นแหละนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเข้าสู่แบบซอง B เมื่อไหร่ ผมคิดว่าถึงตอนนั้นน่ะอาจจะเทรดการ์ด2ดาวที่มาจากซอง A ก็ได้ แต่ว่าก็นั่นแหละเป็นการคาดการณ์ของผมนะครับ ถ้าเกมใจดีก็อาจจะเปิดให้เราเทรดในเร็วๆนี้ก็ได้มั้งนะครับ ก็รอลุ้นดู แต่ผมยังขอย้ำคำเดิมนะว่าการที่เราแบบว่าสามารถเทรดการ์ด2ดาวได้อะ มันอาจจะทำให้ระบบ Wonder Pick อะ ดูไม่ค่อยน่าใช้งานสักเท่าไหร่ ซึ่งผมคิดว่าผู้พัฒนาเขาคงไม่อยากให้แบบว่าระบบใดระบบหนึ่งแบบ มันมีปัญหา เขาคงวางแผนไว้แล้วอะเนาะว่าแบบว่าการ์ดข้าวหลามตัดกับการ์ด1ดาวก็สามารถหาเทรดได้ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้การ์ด2ดาวก็อาจจะต้องไปหาจาก Wonder Pick แทนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราตามอัปเดตกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่เราสามารถที่จะสรุปได้นะครับ ก็คือเรารู้แล้วแหละว่า Trade Token ที่เหลือเนี่ยมันสามารถเอาไปแปลงเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ในปริมาณหรือว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เรายังไม่ได้รู้เพิ่มเติม และเราจะรู้กันแน่ๆในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือการเทรด1ครั้งเนี่ยจะต้องใช้ Shinedust ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็อย่างที่2นะครับ การที่เขาบอกว่าจะเปิดให้เทรดการ์ด ในระดับอื่นๆได้เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นระดับอะไรเดี๋ยวคิดว่าคงได้รู้กันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาพูดให้ฟังอย่างแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดติดตามนะครับ ช่องของผมเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารของ Pokemon TCG Pocket ครับ